จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมันอยากให้เธอลองพ้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์ โลกช่างวุ่นวายนัก ไปพักให้สุขหัวใจ ค้นหามุมที่สดใส อะไรที่ดูสวยงาม ชีวิตผู้คนมากมาย ถนนที่อยู่แสนไกล
ความสุขของคนเราไม่เท่ากัน บางคนสุขเมื่อได้เรียนรู้สิ่งใหม่ บางคนสุขเพราะได้พบปะผู้คน บางคนอาจจะสุขเมื่อได้เดินทางท่องเที่ยว แต่สำหรับโบ การเดินทางท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งความรื่นรมย์ที่ช่วยมาเติมเต็มชีวิตให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นี่แหละค่ะความสุข คุณผู้ชมเห็นด้วยกับโบไหมคะ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์
สวัสดีค่ะ วันนี้โบกิติการโรจนทรัพย์และรายการเที่ยวไทยไม่ตกยุค ขอพาคุณผู้ชมลงใต้มาอีกครั้งค่ะ ที่จังหวัดชุมพรกันค่ะ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือเกาะพิทักษ์ที่เห็นด้านหลังโบนั่นนะนะคะ จริงๆ แล้วจังหวัดชุมพรเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการดำน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นท่องเที่ยวในเรื่องของธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเที่ยวในวิถีชีวิตชุมชน ไปดูชีวิตชาวประมงนะคะ นี่เลยค่ะ เกาะพิทักษ์นี่นะคะ สามารถตอบโจทย์ของคุณได้ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกับโบเลยค่ะ นักท่องเที่ยวที่จะข้ามไปที่เกาะพิทักษ์นะคะ ก็จะต้องมาขึ้นเรือที่นี่ค่ะ บริเวณท่าเรืออ่าวท้องครกค่ะ แล้วก็จะมีเรือมารับอย่างนี้นะคะ ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าจะต้องแจ้งทางผู้ใหญ่บ้านก่อนล่วงหน้านะคะ นี่เรือมาแล้ว มาเลย พี่คะเรือเข้ามาใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ปะคะ ต้องเดินไปเหรอคะ แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วค่ะ นี่พี่เขาบอกว่าตอนนี้นะคะ น้ำมันลงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือก็จะจอดได้แค่ตรงนั้น แล้วเราก็จะต้องเดินไปค่ะ เดินไปขึ้นเรือ
ถ้ามาถึงท่าเรืออ่าวท้องครกเกินเก้าโมงครึ่งแล้วก็ เราจะต้องลุยน้ำไปขึ้นเรือแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน เวลากลางวันน้ำจะลดลงจนเราสามารถเดินจากท่าเรือไปยังเกาะพิทักษ์ได้เลยค่ะ เกาะพิทักษ์อยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ มีเรื่องเล่ากันว่าสมัยก่อนเวลาใครผ่านมาที่เกาะจะได้ยินเสียงร้องเรียก แต่พอขึ้นไปดูก็ไม่เห็นใครสักคน ชาวบ้านก็เลยเรียกที่นี่ว่าเกาะผีทัก จนเมื่อมีชาวบ้านกลุ่มแรกๆขึ้นมาตั้งรกรากบนเกาะ ก็เลยเพี้ยนเสียงจากเกาะผีทักมาเป็นเกาะพิทักษ์จนทุกวันนี้ล่ะค่ะ
ถึงแล้วค่ะเกาะพิทักษ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ชีวิตบนเกาะพิทักษ์กันดูสักสองวันหนึ่งคืนค่ะไปค่ะ โอ้ยนี่ฝูงปลาเต็มเลย เยอะมากๆสวยจังเลยอ่ะ การเดินทางมาเที่ยวที่เกาะพิทักษ์แห่งนี้นะคะ เราควรที่จะโทรมาหาชาวบ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้านก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าการมาอยู่ที่บนเกาะพิทักษ์เนี่ยคือการที่อยู่รวมกับชาวบ้านค่ะ หรือที่เรียกกันว่าโฮมสเตย์นะคะ และตอนนี้ค่ะ โบก็รอรถของชาวบ้านที่จะมารับเรา แล้วก็เพื่อมุ่งหน้าไปที่บ้านที่เราจะพักกันคืนนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ รถยนต์ที่มารับเรานะคะ จริงๆแล้วก็แอบคิดแต่แรกว่านึกว่าจะเป็นรถยนต์ค่ะ ที่ไหนได้นะคะก็เป็นรถสองล้อแบบนี้ค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะเอารถเนี่ยค่ะ ไปเอาของนะคะ แล้วก็จะไปที่บ้านค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเนี่ยที่เราพักก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองเดินไปก็ถึงแล้วค่ะ
เกาะพิทักษ์เป็นเกาะเล็กๆที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณ สี่สิบ หลังคาเรือนเท่านั้น แล้ววันนี้โบจะพักที่บ้านป้าเล็กหลังนี้ล่ะค่ะ
ถึงแล้วค่ะ บ้านพัก ป้าเล็กหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะโบค่ะที่นัดไว้นะคะ ว่าจะมาพักกับป้าคืนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วที่พักของโบคืนนี้อยู่ตรงไหนคะป้า
ข้างนอกค่ะค่ะ
ข้างนอกเหรอคะโอ้ไปดูเลยได้ไหมคะโหนี่เดินออกมาตรงนี้แล้วรู้สึกลมเย็นสบายมากเลยค่ะแล้ว
ค่ะ ไม่ต้องใช้พัดลมก็ได้นะตอนช่วงนี้อะค่ะเพราะลมมันโปร่ง
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ตอนกลางคืนก็นอนตรงนี้
นอนตรงนี้เลยค่ะ
มีค่ะ มีที่นอนให้มีหมอนมีผ้าห่มมีมุ้งครอบให้เรียบร้อย
อืมครบทุกอย่างเลยค่ะแล้วอาหารด้วยปะคะ <laughs> โอ้โห
ค่ะ ค่ะ อาหารก็ค่ะสามมื้อค่ะเช้าเที่ยงเย็น
อย่างเงี้ยค่ะโบมาถึงสมมติสายๆหน่อย กิจกรรมที่โบจะไปได้ค่ะ
ไปดำน้ำ ดำน้ำดูปะการังแล้วก็ตอนกลางคืนก็ได้ปลาหมึกค่ะได้ปลาหมึก
ไดหมึกอ๋อนักท่องเที่ยวมาเยอะไหมคะป้า
เยอะค่ะช่วงนี้ยิ่งเสาร์อาทิตย์เยอะค่ะ มันปกติก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะแล้วเป็นคนไทยหรือว่าคนต่าง
ไทยไทยค่ะส่วนมากไทยค่ะค่ะไทยค่ะ
คนไทยทั้งนั้นเลย ก็มาอยู่โฮมสเตย์อย่างนี้
ค่ะมาพักโฮมสเตย์ค่ะ
อืมแล้วก็กระจายกันอยู่แต่ละบ้านเหรอคะ
ค่ะค่ะส่วนมากถ้าสมมติว่าโทรมาหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะแบ่งกัน
อืม
จะแบ่ง
ค่ะแต่ก็คือก่อนจะมาพักเนี่ยก็จะต้องโทรมาก่อน
จะโทรมาล่วงหน้าค่ะจะได้เตรียมอาหารอะไรไว้ค่ะ
ค่ะ อืมจะได้
ล่วงหน้าประมาณสองสามวันค่ะ
เตรียมแบบว่าอาหารทะเลอะไรให้พร้อมโอ้โห
ค่ะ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 เพราะปกติเขาจะไม่ซื้อไว้อยู่แล้วถ้าไม่มีแขกค่ะ
เพราะมันจะไม่สดใช่ไหมคะอย่างนี้ก็โอ้โหสดๆเลย
ค่ะจะไม่สดค่ะ ค่ะ
บ้านทุกหลังจะอยู่ด้านหลังเกาะ ด้านที่หันหน้าเข้าหาฝั่งเพื่อหลบคลื่นลมมรสุม บ้านส่วนใหญ่มีชานเรือนยื่นไปในทะเลแบบที่เราเห็นกันนี้ล่ะค่ะ มาถึงที่เกาะพิทักษ์เป็นมื้อเที่ยงพอดี โบก็เลยได้แอบช่วยป้าเล็กทำกับข้าวด้วย ไข่เจียวปูนี่ล่ะค่ะ ฝีมือโบเอง น่าทานไหมล่ะคะ
ในขณะที่โบไปอาบน้ำอาบท่านะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเนี่ยก็จะไปดำน้ำนะคะป้าเล็กก็เลยเตรียมอาหารไว้ให้ค่ะ ก็นี่ไข่เจียวได้ไปแอบช่วยป้าอย่างหนึ่งก็ยังดี <laughs> นี่ปกติป้าเล็กจะออกไป
หาปลาหมึกค่ะออกล่อปลาหมึกค่ะ
หาปลาหมึก อืมตอนกลางวันก็ออกเหรอคะ
ออกตอนเช้าประมาณตีสี่ค่ะตีสี่
อืม
ถ้าถ้ามีแขกก็ไม่ไป
อ๋อมีแขกมีแขกมาพักที่บ้านก็จะอยู่อยู่ต้อนรับ
หยุดหยุดค่ะก็หยุดค่ะ ค่ะหยุดต้อนรับแขก
<laughs> แต่ว่าอาชีพหลักของที่นี่ก็คือประมงใช่ไหมคะ
ค่ะประมงประมงค่ะค่ะ
การทำโฮมสเตย์เนี่ยก็เลยเหมือนกับเป็นอาชีพเสริมอืมแต่ว่าก็สนุกด้วย
ชีพเสริมค่ะ
เพราะว่ามี
ค่ะชอบค่ะชอบ
ชอบใช่ไหมคะ มีลูกบ้าน
ค่ะค่ะได้
มาเยี่ยมเยียนเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาหารแต่ละมื้อก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเจ้าบ้านจะหาอะไรมาได้ อย่างเมื่อคืน สามีป้าเล็กออกทะเลก็เลยได้ทั้งกุ้งปลาหมึกแล้วก็ปลาสดๆมาทำอาหารให้ทานค่ะ ฝีมือป้าเล็ก รับรองว่าใครไปใครมาต้องติดใจแน่นอนค่ะ พักกันสักครู่ ช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อค่ะ
เกาะพิทักษ์เป็นเกาะที่อยู่ใกล้ฝั่งมากที่สุดของจังหวัดชุมพร หากน้ำลดสามารถเดินจากฝั่งไปยังเกาะได้ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้น
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์